ฮู้บ่ว่าพิณเป็นหยังจึงมีสามสาย
ฮู้ครับ ก็มีเสียงสูง
เออ
เสียงกลาง
เออ
แล้วก็เสียงต่ำ
ถูก บ่แม่น พิณสามสาย สายที่หนึ่งหมายถึงสวรรค์ สายที่สองหมายถึงนรก สายที่สามหมายถึงโลกมนุษย์ของเฮา การดีดพิณเป็นการเคารพต่อโลกทั้งสามเมื่อดีดเสียงสูงก็ต้องให้สูงจนถึงสวรรค์เมื่อดีดเสียงต่ำก็ต่ำลงไปจนถึงนรกชีวิตคนเฮาก็คือสายพิณนั่นแหละอย่ามันตึงหรือหย่อนจนเกินไป
เออลุงลุง แล้วเรื่องของความฮักนี่มันคืออย่างครับ
อยากรู้จักสบ่
ครับ
ความหัก ก็คืออันนี้แหละนี่ ความหักก็คือเสียงพิณชีวิตคนเฮามันบ่แน่นอน ยามใดมันตึงมันหย่อนเฮาก็ต้องปรับเข้าหากัน การปรับนี่ต้องปรับหย่อนไว้ก่อนปรับง่าย ถ้าตึงนี่ปรับยากมันต้องไปแก้ที่จุดเริ่มต้นทุกอย่างที่เกิดขึ้นนี่ย่อมแก้ไขได้ขอเหตุหยังให้มันตรงกับใจ บ่ว่าจังใดมันก็ผ่านไปได้ด้วยดี